สวัสดีครับเพื่อนพี่ครับ อันนี้ผมจะมาบอกแล้วครับ ปั๊มน้ำเข้าครับ เวลาเราพ่นยาครับ น้ำตีกลับเข้ามาในหม้อนี้ครับ นี่ครับ เข้าน้ำมันเราหมดเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาถอดให้ดูครับ นี่ครับน็อต4ตัวครับ อย่างนี้2ตัวครับ อย่างนี้2ตัวครับ เพื่อนพี่ครับ นี่ครับ ผมจะถอดให้ดูครับ มันเป็นอะไรครับ ถ้าหากว่าลูกสูบรั่วลูกสูบแตก ต้องซื้อใหม่เลยครับ ปั๊มพ่นยาครับชาวสวนครับเพื่อนพี่ครับ แต่ถ้าลูกสูบไม่แตกถ้าหากไปลูกยางเสียแล้วครับ เราก็เปลี่ยนลูกยางได้ครับแต่ถ้าลูกสูบแตกลูกสูบรั่วหลุดแล้วครับ อันนี้เราซ่อมไม่ได้ครับต้องซื้อใหม่ครับ นี่ครับน็อต4ตัวเองครับ ผมไม่ใช่ช่างแล้วครับ แต่ อยากรู้ครับ <laughs> ชาวสวนครับ น้ำเข้าน้ำมันเครื่องครับ น้ำยาครับพอเราฉีดพ่นครับน้ำเข้าไปในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ไม่รู้เป็นอะไรครับ นี่ครับชักให้ดูเลยครับตัวนี้ครับ นี่ครับเจอแล้วครับ เพื่อนพี่ครับ เจอแล้วครับนี่ครับลูกสูบแตกครับ เพื่อนพี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับลูกสูบแตกครับ เสร็จเลยครับเพื่อนพี่ครับเราต้องไปหาหลายแล้วครับ ลูกนี้ดีครับลูกนี้ดีครับ แต่ลูกนี้แตกครับ เดี๋ยวผมหาไอ้นี้มันได้ป่ะครับยังไม่ได้รู้เลยครับ โอ้ไม่ได้แล้วครับหายไปแล้วครับ นี่ครับ เราถอดง่ายๆครับปั๊มพ่นยาครับเพื่อนพี่ครับ เราไม่ต้องไปให้ช่างเขาถอดครับช่างเขาถอดเขาคิดค่าถอดอีกครับ นี่ครับ เสร็จเลยครับลูกสูบแตกครับเพื่อนดีครับ อันนี้เราซ่อมไม่ได้แล้วครับต้องซื้อใหม่ครับถ้าไม่งั้นเราก็ต้องไป หาซื้อปั๊มเก่าครับเพื่อนพี่ครับ เนี่ยครับ เรามาเอากระบอกสูบครับ เอามาเปลี่ยนครับถ้าเรามีปั๊มเก่าดีครับ เราก็ถอดออกมาครับ เอามาลูกนึงครับเรามาใส่แทนอันนี้ครับเพื่อนพี่ครับ เสร็จเลยครับ <coughs> สูบแตกลูกนึงครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปเอาหาลูกสูบมาใหม่ครับ คือเราไม่ต้องซื้อครับเพราะว่าปั๊มตัวนี้ปั๊มดีมากครับปั๊มตาเพชรครับ ใช้ทนครับใช้มาตั้งเป็น10 ปีแล้วครับ แต่มีลูกสูบแตกลูกเดียวครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อมาครับ ปั๊มเก่าครับไปซื้อปั๊มเก่าเข้ามาครับแล้วก็มาแกะเอาอะไรครับมันดีครับ มันถูกครับเราไปซื้อเศษเหล็กครับ เพราะว่าปั๊มตาเพชรนี่ แน่นอนครับ ดูครับตาเพชรครับ ทนน่าดูครับ นี่ครับน้ำออกเลยครับดูครับ เสร็จเลยครับเพื่อนพี่ครับซ่อมไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยว ผมได้ลายมาครับเดี๋ยวผมจะมาถ่าย ประกอบให้ดูครับเพื่อนพี่ครับ ของผมมีอยู่ตัวนึงครับปั๊มเก่า แต่เดี๋ยวผมไปเอา มาประกอบครับเดี๋ยวตอนประกอบอะไรก็เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูหมดเลยครับเพื่อนพี่ครับ เราจะได้ไม่ต้องไป เสียค่าช่างมากครับ <coughs> เดี๋ยวลูกยางตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับถ้ากว่าน้ำมันรั่วครับอันนี้น้ำรั่วเข้าตัวเครื่องครับ ใช้ไม่ได้ครับ ประกอบไปก่อนครับก็ไปหาลายก่อนครับ นี่ครับเพื่อนพี่ครับเป็นความรู้นะครับ <coughs> เป็นความรู้นะครับเราพ่นยาครับน้ำจะเข้าไปในน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับ นี่ครับ น้ำจะเข้าน้ำมันเครื่องตัวนี้ครับ เพื่อนพี่ครับ นั่นครับน้ำออกมาบานเลยครับดูครับ ดูครับ เดี๋ยวผมจะ ไปหา ร้านของเก่าครับ ไปซื้อปั๊มเก่ามาแล้วครับแล้วก็มาถอดครับ เพราะว่าสองลูกนี้เขาดีครับ เพราะลูกปืนก็ไม่แตกครับ โยกดูแล้วครับลูกปืนก็ไม่แตกครับ แสดงว่าใช้ได้ครับเราเปลี่ยนแกะเปลี่ยนลูกสูบตัวนี้ครับ นี่แหละครับคนไหนที่ว่าทำไมน้ำ เราพ่นยาไปครับน้ำเข้า ในปั๊มครับ นี่ครับลูกสูบแตกครับเพื่อนพี่ครับ ดูครับนี่ครับลูกนี้ครับแตกครับลูกนี้ไม่แตกครับสองลูกไม่แตกครับ เป็นความรู้นะครับเพื่อนพี่ครับ เดี๋ยวผม ไปหาอะไรมาก่อนครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาประกอบให้ดูครับ เสร็จเลยครับ ลูกสูบแตกครับ โอ้ ใช้เบอร์8ด้วยครับกุญแจครับ งามเลยครับ นี่นะครับเพื่อนพี่ครับน้ำจะตีกลับเข้ามาในนี้ครับเราพ่นยาครับ นี่ครับตีกลับเข้ามาในน้ำมันเครื่องนี่แหละครับ เพื่อนพี่ครับจากวันนั้นเดี๋ยวผมซ่อมผมอะไรเดี๋ยวผมมาซ่อมให้ดูอีกนะครับเพื่อนพี่ครับถ้าชอบคลิปคาวีครับ ให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับการซ่อมเครื่องพ่นยาครับ และอีกหน่อยเดี๋ยวผมก็จะซ่อมเครื่องตัดหญ้าพวกนี้นะครับให้ดูครับ ที่ว่า เราไม่ได้ใช้ครับไว้นานๆครับแล้วก็เครื่องมันติดหญ้า เดี๋ยวผมถอดทำให้ดูครับเพื่อนพี่ครับงั้นผมก็จบคลิปแค่นี้นะครับ